อ้าวสวัสดีทุกคนพบกับช่อง Pinta DIY คลิปนี้ก็มีโปรเจกต์จะทำอีกแล้ว โปรเจกต์เก่าห้องเก็บของก็ยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าโปรเจกต์นี้เร่งด่วนกว่าก็คือต้องต้องรีบทำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะ คือโปรเจกต์ระบบน้ำรดสวนลำไยหลังบ้านพี่ก็คือพี่เจาะบาดาลมาน่าจะสองปีแล้วอะแล้วพี่ก็กลัวว่าถ้าเกิดพี่ไม่รีบทำเนี่ยเดี๋ยวบาดาลมันก็อาจจะใช้ไม่ได้ไงที่เราเจาะไปก็จะเสียเงินเปล่านะอ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะสร้างให้ช่างเขาเทไว้นานละเทปูนฐานปูนทีแรกอะเห็นปะตอนแรกพี่กะสร้างเป็นเป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่ตรงนี้เลยแต่ว่าพี่คิดว่าโปรเจกต์มันใหญ่เกินไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะดึงน้ำนี่บ่อบาดาลอยู่นี่ ที่ขุดไว้ซึ่งไม่รู้ตอนนี้ใช้ยังใช้ได้อยู่ไหมนะ ก็กะแบบปุ๊บใช้โซลาร์เซลล์ แล้วก็ submerse ดึงน้ำขึ้นมาปุ๊บเข้ามาเก็บไว้ที่ถังนี้แล้วก็ดูดน้ำจากถังเนี่ยไปรดสวนลำไยทั้งสวนประมาณพี่มีประมาณสามสิบต้นได้มั้ง จะเห็นว่าพี่ใช้เสาเป็นเหล็กสามนิ้วนะกาวไนท์จะใช้กาวไนท์ทั้งหมดเพราะว่าต้องการให้มันแบบทนที่สุดนะทนสนิมก็ยังไงจุดที่เราเชื่อมก็ต้องพ่นสีอยู่ดีแหละตอนนี้ออกแบบไว้มีเสาสี่ต้นเป็นสามนิ้วสี่ต้นส่วนแบบนี้ก็ตามนี้นะไอตัวพวกจันทันพวกแปรก็จะใช้เป็นเหล็กตัว C นะก็ตัว C สามนิ้วเหมือนกันจันทันสามเส้นยาวเส้นละสี่ร้อยก็สี่เมตรแผงโซลาร์เซลล์แผ่นหนึ่งมันของพี่มันยาวประมาณสองเมตรทั้งหมดแปดแผงมันจะเป็นสองชั้นสองเมตรแล้วก็สองเมตรก็เป็นสี่เมตรใช่ไหมด้านกว้างมันยาวหนึ่งเมตรตัวแปรพี่จะทำอยู่ที่ขนาดสี่เมตรสิบ เพราะว่ามันต้องเผื่อตัว end clamp กับ middle clamp ที่ไว้ล็อกแผงโซล่านะตัวจันทันเนี่ยใช้สามเส้นแล้วก็ตัวแปรใช้สี่เส้นแบบอันเนี้ยไอไอเสาต้นหน้าพี่พี่ออกแบบไว้ที่แปดสิบแล้วพอเอียงสิบห้าองศามันจะต้องเผื่อขึ้นไปอีกสองเซนเพราะฉะนั้นพี่ก็จะวัดตรงเนี้ยปลายเสาลงมาอีกสองเซนตรงเนี้ยถึงฐานเสาเนี่ยจะแปดสิบพอดีอันนี้เมื่อวานพี่ตัดเผื่อไว้แปดสิบสอง เสร็จแล้วนะสูงๆนี่คือเสาต้นหลังเหมือนเสาต้นหน้าทีง่ายก็ไม่ต้องวัดก็ได้นะก็คือตอนแรกมันเป็นเหล็กหัวตรงนี้ใช่ไหมก็ให้ระยะตรงเนี้ย กับตรงเนี้ยห่างกันสองเซนประมาณนั้นแหละแล้วก็ตัดออกก็ได้ประมาณสิบห้าองศาเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวเชื่อมเลยพอเราเชื่อมเสร็จเดี๋ยวเราค่อยเอาเสาพร้อมกับเพจตีนเสาเนี่ยไปวัดตำแหน่งที่เราจะเจาะเพจลงนะปกติเขาจะไม่ทำกันอย่างนั้นใช่ไหมปกติเขาจะเอาเพจไปวัดแล้วก็เจาะรูเลยแล้วก็ติดเพจแล้วค่อยเอาเสาไปเชื่อมติดอีกทีใช่ไหมแต่พี่จะทำอีกแบบหนึ่งที่ออกแบบระยะเสาห่างกันสองเมตรหกสิบทั้งสี่ด้านแต่ว่าไม่ได้วัดจากจุดกึ่งกลางแต่วัดจากมุมนะมุมเสาเสาทั้งสี่ต้นนี้พี่ก็จะปิดหัวเสาด้วยก็คือกันน้ำเข้านะพอประมาณนะแล้วก็เดี๋ยวทาสีกันสนิมขั้นถัดไป เราจะเอาเสาเนี้ยไปวางตรงที่เรา mark ไว้แล้วก็เจาะรูให้มันได้ตำแหน่ง แล้วเราก็จะเจาะรูแล้วก็ยึดเสาตัวนี้ กับพื้นที่พี่เทไว้นั่นแหละ ที่พี่ mark ตำแหน่งไว้แล้วเห็นปะตรงที่เป็นเนี้ย อาจจะมีเงาร่มบางหน่อย เพราะว่ามันร้อนตอนนี้ ไอ้ตรงมุมที่เราหาไว้คือมันจะเป็นมุมเสาเลยนะ ไม่ใช่กลางเสานะ ที่พี่คิดไว้นะ พี่ไม่ได้แบบเอาไว้กลางเสาอย่างนี้นะ พี่จะอยู่มุมนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาเส้น เส้นนี้จะตรงอยู่ เอาเส้นนี้กับ ด้านข้างให้ได้กัน ตรงนี้พี่ไอ้นี่ใช้ไว้ใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้ แล้วฝั่งฝั่งตรงข้ามก็จะเหมือนกัน ให้มันอยู่แนวเส้น ทีนี้พี่ก็จะ mark รูละ แล้วทีนี้เราก็ไล่ทำทุกจุดเลย ทั้งสี่จุดนี่ได้ละ เดี๋ยวเราจะเจาะตรงนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยวอาจจะเอาเหล็กน้ำศูนย์มามา mark ตรงนี้แล้วก็เจาะ เห็นปะตรงนี้มันก็จะอยู่ตรงมุมของอันนี้พอดี เราจะเจาะรูขนาด สิบจุดห้า มิลนะ เพราะว่าพุกตะปูเราใช้ สิบ มิล นี่นะพุกตะปูซันโกะเดี๋ยวเราเจาะ ลงไป ประมาณเกือบครึ่งเลยครึ่งดอกไปหน่อย เจาะเผื่อไปเลยก็ได้ นี่เราเอาปั๊มลมเป่าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เนี่ยเวลาเราใช้ขันให้มันเหลือประมาณข้อสองข้อนะ เดี๋ยวเราใส่ไปอย่างนี้เสร็จใช่ไหมแล้วเราก็ตีปุ๊บมันก็จะแน่นเลย แต่ว่า ต้องวางอยู่บนเพจนะ เพจน่าจะขยับได้นิดหน่อย คือมันเจาะให้ตรงรูที่เรา mark ยากมาก เพราะว่ามันเป็นปูนอะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่ให้ครบสี่ด้าน โอเค นี่มาละ โคตรแน่น นี่เดี๋ยวเราจะเชื่อมแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ น่าจะเรียกว่าจันทัน ใช่ แล้วเราถ้าพาดฝั่งนี้เรียกว่าแปร น่าจะใช่นะ เห็นปะนี่ อันนี้ประมาณเขาเรียกว่าอะไร ประมาณสิบห้าองศาตามที่เราออกแบบไว้เลย ไม่หนัก สี่เมตร ดีเลย มีเล็กทาบ เรียบร้อย เหลือขั้นตอนทำแปแล้วนะ ตอนนี้เราทำจันทันอะไรเสร็จแล้ว แปเราจะยาวสี่เมตรสิบ เนื่องจากเราจะใช้เป็น เป็นแคมป์มาตรฐานที่เขาไว้ยึดแผงโซล่า แต่ว่าเราไม่ได้ใช้รางอลูมิเนียมนะ เพราะว่ามันแพง ใช้เป็นเหล็กแทน เป็นเหล็กตัว C เราก็จะเจาะไปอย่างนี้ แล้วก็น็อตที่ยึดอยู่ข้างในแล้วก็แคมป์ก็วาง ใส่แปสี่เส้น อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ สองเส้นสำหรับรับแผงหนึ่งแผง แผงมันยาว ยาวสองเมตรใช่ไหมกว้างหนึ่งเมตร พี่จะวางไปทางนี้ สองเมตร ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปอีกสองเมตร แล้วก็ไปทางนี้สี่แผง ก็มันก็จะสมมาตรพอดีอะเหมือนเป็นสี่คูณสี่อะประมาณนั้น เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเจาะรูนะ ไอตัวโครงสร้างที่เราจะใช้ยึดแผง อันนี้เป็นแคมป์สำหรับยึดแผงโซลาร์เซลล์แบบมาตรฐานนะ ในงานยึดแผงโซลาร์เซลล์เขาจะใช้ยึดกับไอ้รางอลูมิเนียมโปรไฟล์นะ ซึ่งราคามันสูงพี่ก็เลยจะใช้วิธียึดโครงสร้างเหล็กที่พี่ทำนั่นแหละ แต่เราจะต้องเจาะรูให้ตรงตำแหน่งที่เราจะยึด ก็คือพี่จะเอาเนี่ยน็อตเนี่ยโบลต์เนี่ย ร้อยเข้าไปในตัวเหล็กเลย แล้วก็ ยึดแบบปกติอย่างนี้เลยเนี่ยตัวนี้ความหนาพี่สามสิบห้ามิลมั้งเราต้องวัดด้วยนะเวลาซื้อว่าแผงเราสูงหรือหนาเท่าไหร่มันจะมีสามสิบห้า สี่สิบห้าประมาณนี้แต่เดี๋ยววันนี้พี่จะมาวัดดูนี่ก่อนว่าเนี่ยน็อตเนี่ยขนาดเท่าไหร่ เพื่อจะได้รู้ว่าเราจะเจาะรูขนาดเท่าไหร่นะ อ๋อไม่ถึงว่ะแปดมิล โอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเจาะรูขนาดแปดมิลนะ ไอ้ตัวเนี้ยห่างตรงนี้ประมาณสองเซน สองเซนหรือยี่สิบมิลตรงนี้ เนี่ย ประมาณเห็นปะยี่สิบมิลครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งเซน สมมตินี่เป็นแผง แผงเราก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บหนึ่งเมตรใช่ปะ สมมุตินะแล้วก็ ตัวแคมป์ตัวถัดไปก็จะอย่างนี้ หนึ่งเมตรบวกมานี่หนึ่งเซนแล้วก็บวกมานี่หนึ่งเซนก็เป็นหนึ่งร้อยสองเซนพอดี อ่านี่เดี๋ยวพี่จะวัด วัดครึ่งนะเส้นนี้มันยาวสี่เมตรสิบใช่ไหมเราก็จะวัดครึ่งหนึ่งเส้นล่างแล้วก็เส้นบนนู้น แล้วก็จะตีเตาก็คือปลายปลายตรงเนี้ยกับปลายตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เท่ากันทุกเส้นก็เลยจะใช้วิธีวัดครึ่งเอาดีกว่าแล้วเราค่อยวัดจากครึ่งออกมาข้างละร้อยสองใช่ ฝั่งนี้ก็ร้อยสองเพราะมันมีทั้งหมดสี่แผงมันก็จะมี ที่จะต้องยึดแคมป์ตรงกลางหนึ่งแล้วก็ ข้างๆนี้อีกสองส่วนตรงท้ายนี้กับท้ายฝั่งนี้จะเป็นเอ็นแคมนะ พี่ตัดมาสี่เมตรสิบนั่นแหละอ่ะสี่เมตรสิบเป๊ะ ก็ครึ่งหนึ่งก็เท่าไหร่สองเมตรห้า ไม่สองเมตรห้าเฮง อ่ะเดี๋ยวเราจะเจาะนะก่อนเจาะเดี๋ยว mark ก่อน พอดี เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ไว้ข้างล่างนี่ นี่ แล้วอันนี้ก็อยู่ข้างบน อยู่อย่างนี้ นู่นเลย
บนชุดนั่นเลยเหรอ
เออนี่ นี่วางนี่ วาง วางไปบนเล็กแล้วก็ไถไปได้เลย
แล้วเนี่ย
อ๋อเดี๋ยว อันนี้แผงเรานะ แผง สามสี่ปีเป็นอย่างนี้แหละ ตามสภาพนะ เราจะวัดจากตรงนี้มาตรงนี้ห้าสิบห้ามันก็จะอยู่ตรงรูรูนี้พอดีนะ จะได้เป๊ะนะ เดี๋ยวพี่จะใส่ middle clamp ไปเลยนะ เพื่อความง่ายของพี่ก็คือพี่ต้องถอดถุงมือ เพราะว่ามัน จะยากนี่ เราจะสอดไปข้างใต้นี้ปุ๊บ แล้วความหนาตรงนี้อย่าลืมอย่างที่พี่บอกวัดด้วยว่าของเราเท่าไหร่ นี่ประมาณนี้นะ เราก็จะขันเป็นคร่าวๆไว้ก่อน อ้าวเดี๋ยวนะแป๊บนึง ลืมลืมลืมแต้มกลางนะ คือเราไม่ได้ใช้รางมาตรฐาน ถ้ารางมาตรฐานพี่ไม่ต้องเอามือล้วงไปจับข้างล่างเลยนะ มันจะยึดแน่นเลย แล้วเราหมุนแค่ข้างบน พอแล้วมั้ง โอเค พอละ แค่นี้ก็อยู่ละ ตอนนี้ ต้องรีบทำแล้วเพราะว่า <laughs> เมฆอันนี้ละ เมฆบังแดดให้เราละ สุดท้ายเราก็จะติด end clamp นะ อืม ไอตัว middle clamp end clamp อะไรเนี่ยมีมีขายนะ ตัวละเท่าไหร่ไงหลักสิบ สิบกว่าบาทอะเข้าเกียว ตัวสุดท้าย แถมด้วยเรา ติดไอ้กาวร่วมไปละ กาวร่วมก็ตอนนี้ติดแค่ เป็นสองสตริง อันนี้กับอันนี้ยังไม่ได้รวมกันเดี๋ยว หาจุดที่มันจะรวมกัน มันน่าจะมีอยู่เนี่ยหาร้อยน็อตแถวนี้ร้อยร้อยไป กาวร่วมคือเราจะ เอาทุกแผงเนี่ยอนุกรมกันแล้วค่อย ทำสายกาวลงดินแถวนี้แหละนะก็ ลงสายลงหลักกาวปกติ นี่ สายนี้ไม่รู้มันจะทน แสงแดดได้ดีไหม แต่ก็คงนะน่าจะระดับหนึ่ง อนุกรมก็คือ บวกเข้าลบไปเรื่อยๆของแต่ละแผง อันนี้เดี๋ยวจะอย่างนี้ไว้ก่อน คือเราอาจจะปล่อยเปลือยอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวหาอะไรมามัดตรงนี้ ตอนนี้ไฟ สามร้อยยี่สิบหก โวลต์นะ อันตรายนะ เป็นไฮโวลต์ เดี๋ยวเบื้องต้นพี่จะถอดออกไว้ก่อน ไม่เชื่อมไว้ เพราะว่ามันตรงนี้มันจะอันตราย เพราะเรายังไม่ได้ใช้ เราจะถอดออกแล้วก็พับไว้แถวนี้ไว้ก่อน อ่ะ อันนี้ทุกคน เป็นกล้อง GoPro พี่นะ ที่จะเอาลงไปสำรวจใน บ่อบาดาลนะ เนี่ยก็ติดไฟไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูภาพผ่านแอปของ GoPro เดี๋ยวเอาลองลงไปดูนี่ เราก็จะค่อยๆหยอดลงไปละ ไปไปดูกัน ว้าว ค่อยๆหยอดลงไปนะ เสียวอ่ะ ก็คือถ้าหลุดก็ก็คือทิ้งไปเลยนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ปึ๊บค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาวัดความลึกของจุดที่มันมีน้ำนะ โดยที่จะใช้ตรงนี้เป็นเป็นเกณฑ์ ตรงนี้มันประมาณห้าสิบห้า แล้วก็เส้นรอบตรงนี้อีกประมาณข้างละ สองเส้น ตีไปว่า ห้าสิบเจ็ดแล้วกันช่วงนี้นะ พี่ก็จะเริ่ม อย่างนี้นะ แล้วก็มานับว่ากี่รอบนะ หนึ่งใช่สองก็เมตรหนึ่งละ ห้า สามสิบหก สามสิบ สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดรอบพอดีโอเค ได้ รอบหนึ่งช่วงประมาณห้าสิบเจ็ดเซน ห้าสิบเจ็ด เราได้สามสิบเจ็ดก็คูณกัน สี่สิบเก้า เจ็ดห้าสามห้าเป็นสามสิบเก้า สามห้า สามเก้าเก้ากับ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็เป็นเก้าเป็นสิบ สิบเอ็ด ได้สองพันหนึ่งร้อยเก้าเซน ก็ตีเป็นเมตรก็ ยี่สิบเอ็ดเมตรน้ำแสดงว่าน้ำอยู่ราวๆเนี้ยยี่สิบเอ็ดเมตร